เปิดประตูดวง สิบสอง ปีเกิดนะคะ ประตูดวงโชคสัปดาห์นี้คุณเป็นยังไงบ้าง เริ่มต้นที่ชาวปีชวดค่ะ ปีชวด หนูบนคานบ้าน เกิดพศสองพันห้าร้อยสามค่ะ อายุ หกสิบสี่ ย่าง หกสิบห้า นะ ดวงชะตาคุณเป็นเช่นไร นะคะ งานเปิด เงินปิด รักเหนื่อย สัปดาห์นี้โดดเด่นเรื่องงาน ขยันงานเข้าเงินเข้าสบายใจ เหนื่อยแล้วได้ตังค์ ดวงบอกมาแบบนี้เนาะ คนค้าคนขายให้ขยันนะคะ คนทำงานประจำหรือคนที่ต้องดูแลคนในครอบครัวสัปดาห์นี้อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ให้อดทน จังหวะวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามประตูเปิดนะ บางคนไปงานเลี้ยง บางคนไปงานสังสรรค์ บางคนมีลูกเต้าญาติพี่น้องมาหามีความสุข บางคนมีลาภปากนะคะ แต่ช่วงวันที่สี่ ห้า ไม่ค่อยสู้ดี ปวดหัวกุมขมับ เจอคนคิดลบ เจอคนป่วย หรือคุณอาจจะป่วยซะเอง สัปดาห์นี้ถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพต้องระวัง บางคนจะรู้สึกนอนไม่ค่อยหลับ หรือบางคนเจอปัญหาของคนอื่นมาทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจและกุ้มใจไปกับเขาด้วย เพราะฉะนั้นไม่ยุ่งเรื่องใครดีที่สุดนะคะ ประตูรักเวลาไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ย คนมีคู่อยู่แล้วบางคนจะเอาชนะกันพูดกันแรง แต่บางคนก็ต่างทำมาหากิน ถ้ารักใหม่ๆ หรือรักที่หมายปองใครจะบอกว่าคุณไม่ได้คุยคนเดียวบางทีอ่ะ บางทีอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ได้คุยคนเดียวด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ต้องเช้าถึงเย็นถึง ขยันจีบขยันสอยถึงจะมีโอกาสร่วงลงมาให้ชื่นใจนะคะ สรุปสัปดาห์นี้ งานถ้ามีปัญหาอะไรติดขัดจะจัดการและแก้ปัญหาได้ เหนื่อยแต่ได้กระตังเรื่องงานเรื่องเงินนะจ๊ะ เหนื่อยแล้วได้ตังเนาะ มีปัญหาอะไรก็ตามคุณจะจัดการได้ทุกอย่างเลย แต่ว่าอาจจะเหนื่อยหัวใจเกี่ยวกับคนรอบข้างบ้างเนาะ เรื่องเงินเรื่องทองปวดหัวแต่จ่ายได้ทุกกรณี แต่บางคนก็จ่ายกับบริวาร จ่ายใช้หนี้แทนคนอื่น หรือจ่ายเพราะสุขภาพ เออ บางทีจ่ายเพราะคนอื่น เดือดร้อนเพราะคนอื่นเราก็ต้องระวังด้วยเหมือนกัน ถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ กลางสัปดาห์อาจจะไม่สบายตัวนะคะ แต่ช่วงวันที่ หก เจ็ด เนี่ยถือว่าแข็งแรงขึ้น ออกกำลังกายสักนิดนึงจะดีมากเลย ระวังเส้นยึดเส้นตึงในช่วงสัปดาห์นี้ ถือว่าต้นสัปดาห์พอมีลุ้นกรุบกริบให้ชื่นใจจ้ะ จะเปลี่ยนสีผมจะไปทำสวยได้นะ จะออกงานเลี้ยงออกงานสังคมหรือลุยงานได้นะ จะจัดการเรื่องบริวารลูกเต้าได้ด้วยเหมือนกัน แต่สัปดาห์นี้ ถ้าจะให้ประตูรักโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนกับแฟนกับคนในครอบครัวหรือใครที่คุณรักให้รู้จักพูด รู้จักอ่อนโยนอ่อนหวาน ความสัมพันธ์จะดีมากเป็นพิเศษจ้ะนะคะ ลุยเรื่องงานจ้ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประตูดวงเปิดระวังเรื่องเงินนิดนึงเนาะ เออ นะคะ สองห้าหนึ่งห้า หนูบนภูเขาค่ะ อายุ ห้าสิบสอง ย่าง ห้าสิบสาม จ้ะ ประตูงานเปิด ประตูเงินก็ถือว่าเปิด ประตูรักปิด สัปดาห์นี้ระวังวุ่นวายปวดหัว ทะเลาะ ทะเลาะกับคนที่คุณรัก ทะเลาะกับคนที่บ้าน ทะเลาะกับคนในที่ทำงานก็ได้ ช่วงวันที่หกกับวันที่เจ็ดไม่สู้ดี วันนี้จ้ะ เห็นปะ ประตูมันปิด ประตูโชค ประตูงาน ประตูใจหงุดหงิดหัวใจ คนมีคู่อยู่แล้วระวังทะเลาะกัน คนที่ต้องทำงานดีลงานกับคนหลายๆคนก็ต้องระวังด้วยนะคะ หลายๆคนมีงานรวมตัว รวมญาติ เจอเพื่อนฝูงคนเก่าๆ ไปงานบวช ไปงานบุญ ไปงานสังสรรค์ ไปงานกิจกรรมต่างๆ ตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยนะคะ บางคนก็มีดวงเดินทางกลับบ้าน ได้ข่าวไม่ค่อยดี แต่บางคนก็มีดวงป่วยไปหาหมอ มีนัดเป็นประจำในสัปดาห์นี้ ในเดือนนี้ หรือทุกๆสามเดือนนะคะ แต่ว่าบางคนก็ไปไหว้พระทำบุญมีความสุขเนาะ คุณได้จะเจอ คุณจะเจอคนดี คนน่ารัก แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องระวังด้วยเหมือนกัน เพราะในนี้มันขึ้นเลยว่าสายบุญ คนใจบุญ คนเอาปัญหามาปรึกษาเราเยอะๆ บางทีอาจจะทำให้ทะเลาะกัน ไพ่แบบนี้หวังว่าคงไม่ทะเลาะกันกับพระ หรือว่าไม่ทะเลาะกันกับผู้หลักผู้ใหญ่ ระวังเรื่องความขัดแย้งนิดนึงเนาะ บางคนเนี่ยคุยกันเรื่อง ศาสนา คุยกันเรื่องความรู้ก็ไม่ลงรอยกันก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นระวังเรื่องความขัดแย้งจ้ะ การเงินสัปดาห์นี้ติดขัดมีปัญหาผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาคนช่วยเหลือ หมดเงินหมดทองไปกับการทำบุญไหว้พระ หมดไปกับคนในครอบครัว หมดไปกับการศึกษาหาความรู้ ทั้งของเราเองและของลูกเต้าก็ได้เนาะ เออ ยังไงจะไปเจอเพื่อนเก่าแฟนเก่าบรรยากาศเก่าๆจะกลับมานะคะ เพราะฉะนั้นต้นสัปดาห์จนตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่หกเนี่ยดีเลิศ จะไหว้พระทำบุญติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่พูดคุยเรื่องงานเจรจางานอันนี้ดี แต่สัปดาห์นี้ไม่เด่นในเรื่องของการลงทุนนะจ๊ะ และจะไปพูดคุยปรึกษาหารืออะไรกับใครก็ต้องเตรียมความรู้ไปให้พร้อมด้วย ใครที่เป็นน้ำเต็มแก้วเหนื่อยนิดนึง เพราะอาจจะเจอปัญหาคนขัดแย้งกับเราหรือเขาเราไปขัดกับคนอื่น คนทำงานประจำจะวุ่นวายปวดหัวหรือมีเรื่องต้องจัดการ ความขัดแย้งหรือไปอยู่ในสถานการณ์ที่คนทะเลาะกัน บางทีก็คนที่บ้านของเราก็ได้ ต้องระวังช่วงวันที่หกกับวันที่เจ็ดนะจ๊ะ เออ เพราะฉะนั้นต้นสัปดาห์จนถึงกลางสัปดาห์ถ้าจะเสี่ยง ถ้าจะขอความช่วยเหลือ ถ้าจะลุยงานอันนี้โอเค แต่เรื่องการลงทุนเสี่ยงๆไม่เหมาะนะจ๊ะ มีคนช่วยเหลือคุณ บางคนเนี่ยมีคน support นะ พ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ คนใจบุญ คนใจดีเนี่ยบางทีจะมีคนช่วยเหลือคุณค่ะ สู้ๆ สัปดาห์นี้มันขึ้นเรื่องความขัดแย้งนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังให้ดี คนมีคู่อยู่แล้วระวังทะเลาะกัน บางทีทะเลาะกันเรื่องของคนอื่น ทะเลาะกันเรื่องงาน ถ้าทำงานด้วยกัน ทะเลาะกันเรื่องลูกเรื่องเต้า เนาะ บางทีก็ทะเลาะกันในครอบครัว ต้องใจเย็นๆนะจ๊ะ โดยเฉพาะช่วงปลายสัปดาห์เนาะ เสี่ยงต้นๆสัปดาห์พอลุ้นได้อยู่นะจ๊ะ อ่ะ เอ่อ สุขภาพก่อน สุขภาพสัปดาห์นี้ระวังระบบทางเดินหายใจเนาะ ผมร่วงผมงอกผมบาง เส้นยืดเส้นตึง บางทีก็อาจจะเป็นบริวารบริวารหรือคนที่เราดูแลก็ได้ ดูแลสุขภาพของตัวเองนิดนึงนะจ๊ะ ต่อ สองห้าสองเจ็ด นะคะ อายุ สี่สิบ ย่าง สี่สิบเอ็ด หนูบนหลังคาบ้านจ้ะ หนึ่ง สอง สาม ประตูเปิด นะรวมโต๊ะพูดคุยอะไรกันเรื่องที่ทางทรัพย์สินหรือตำแหน่งหน้าที่การงาน จะกำลังก้าวหน้าหรือมีโอกาสดีในเรื่องของการงานนะจ๊ะ ประตูเงินก็เปิดจ้ะ เออ ต่อเติมบ้านทำบ้านขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านใหม่นะคะ ไปงานเลี้ยงงานสังคมเนาะ จะมีคนน่ารักใจดี บางคนจะเจอญาติพี่น้อง แต่บางทีปัญหาเก่าเรื่องเก่าก็อาจจะทำให้เรารู้สึกปวดหัวก็ได้ ประตูรักก็เปิดจ้ะ อืม สัปดาห์นี้ดีจังเลย เป็นสัปดาห์ที่แฮปปี้และมีความสุข งานดีเงินดีรักดี โสดมีโอกาสพบรักนะจ๊ะ หรือคนมีคู่ คนมีครอบครัวก็จะไปเที่ยว ไปกินอาหารทะเล ไปกินของอร่อย ไปชิลบรรยากาศมีความสุข สาวๆ มีโอกาสมีคนมาเลี้ยงข้าว หนุ่มๆ ก็อาจจะไปเปย์เขาหรือสาวๆ อาจจะเปย์คุณก็ได้ด้วยเหมือนกัน ถือว่าประตูรัก ประตูความสุขเปิดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยในช่วงสัปดาห์นี้ ถ้าไม่ดี เพราะนะคะ เอาเรื่องเก่ามาทำให้เกิดปัญหาไหม หนี้เก่าไหมนะคะ คดีเก่าไหม ปัญหาเก่าไหม บางทีปัญหาเรื่องงานมันแก้ไม่ได้นะ ปัญหาเรื่องแฟนเรื่องลูกเต้าเรื่องเดิมๆ บางทีมันแก้ไม่ได้ทั้งหมด ถ้าขุดมาทะเลาะเรื่องเก่าบ่อยๆ ไม่ปล่อยผ่านบ้าง มันก็เหนื่อย ถ้าแฟนเจ้าชู้ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงเนาะ แต่รวมๆถือว่ารักดีจ้ะ จะง้อกัน จะไปเที่ยวกัน จะไปเดท ไปมีความสุขลุยเลยนะจ๊ะ หนุ่มๆสาวๆทั้งหลายเนาะ สัปดาห์นี้มีโอกาสได้ลาภปาก ตกงานมีโอกาสได้งานนะคะ หรือว่าจะขยับขยายงานขยับตลาด ขยายตลาดเนี่ยได้เนาะ ไปงานเลี้ยงพูดคุยนัดเลี้ยงลูกค้าเจอลูกค้าไลฟ์ขายของทุกวันลูกค้าเก่าตามลูกค้าใหม่มีโอกาสมีเข้ามานะ เพราะฉะนั้นลุยจ้ะนะคะ ส่วนใครที่ชีวิตชิลๆบรรยากาศมันเรียบๆเรื่อยๆอยู่แล้ว อย่าเอาปัญหาเก่ามาคิดซ้ำๆมองผ่านมันไปก็ได้นะคะ ส่วนใครที่กำลังจะขายที่จะซื้อที่ หรือกำลังจะมองหาที่ค่อยๆดูจ้ะ มีจังหวะดีเข้ามาด้วยในช่วงนี้เนาะ เออ สู้ๆ สุขภาพปวดหลังปวดเอว ดูแลตัวเองสักนิดนึงนะคะ จังหวะโชคมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลย แต่ยังไงสัปดาห์นี้คุณก็จะได้ลาภปากเนาะ คุณจะได้รับข่าวดี คุณมีปัญหาจะมีคนช่วยเหลือ เออ ไม่เป็นผู้หญิงก็เป็นผู้ชาย เป็นคนดีแล้วก็เป็นคนน่ารักด้วย เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ดีจะให้ดวงเปิดถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ดีใจจังเลยนะคะ ไพ่ดีดีเนาะ อ่ะ มาต่อนะคะ คุณที่เกิดพศสองห้าสามเก้า หนูกลางทุ่งนา อายุ ยี่สิบแปด ย่าง ยี่สิบเก้า จ้ะ ประตูเพลิงมา หนึ่ง สอง สาม ไม่ดี หงุดหงิดปวดหัวทะเลาะกับชาวบ้าน ตกงานออกจากงานป่วยไม่สบายเจออุบัติเหตุหรือเรื่องตกอกตกใจ ฟังแล้วอย่าเพิ่งกลัว เป็นไพ่ใบแรกเป็นตัวเราด้วย บางทีเราอาจจะรู้สึกหงุดหงิด รู้สึก alert อันนั้นก็รีบ อันนี้ก็รีบ บางทีใจร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะ หนึ่ง สอง สาม หายใจเข้าลึกๆ ฮึบๆ นะคะ เออ บางทีก็อาจจะเจอเรื่องวุ่นวาย คนทำให้อารมณ์เสียก็ได้เนาะ ใครเจออุบัติเหตุมาแล้ว หรือใครทะเลาะอะไรกับใครมาแล้วหรือยัง ถ้าทะเลาะมาแล้วระวังทะเลาะซ้ำ ถ้ายังไม่ทะเลาะข่มอารมณ์สักนิดหนึ่งในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ประตูเงินเปิด ทะเลาะขัดแย้ง ขึ้นโรงพัก ขึ้นศาล มีคน มาชวนทะเลาะหน้าบ้านหน้าร้านเถียงกันวุ่นวาย ยืดเยื้อยาวไปจนถึงวันที่หกนะ เออ วันที่ห้าเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนิดนึงเนาะ เออ นะจ๊ะ อ่ะ ประตูรักเป็นยังไง ไพ่ใบสุดท้ายดีแสดงว่าเคลียร์ปัญหาได้ ประตูรักเปิด ไพ่แบบนี้เนาะ ยังวาสนาดีอยู่นะจ๊ะ เพราะไพ่ผู้วิเศษมาในอนาคตมันหมายถึง เนาะ ปาฏิหาริย์จะเกิด สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วย เทวดาจะหนุนนำ กันกรรมเก่าส่งผลทำให้เจอปัญหา แต่ถ้าทำกรรมใหม่ดีๆ หรือรู้จักพูดสัปดาห์นี้ แก้ปัญหาได้อย่างไม่คาดคิด อืม อะไรที่คิดเอาไว้จะไม่เป็นอย่างที่เราคิด ไม่เป็นอย่างที่เราวางแผนนะจ๊ะ วันที่หก วันที่เจ็ด ดีเลิศ แต่บางทีถ้ารู้ว่าดวงไม่ดีตั้งแต่ต้นสัปดาห์ ถ้าเราใจเย็นๆมีสติ ก็ช่วยได้นะ นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นประตูปิดนะ ประตูเพลิงมารอสัปดาห์นี้ต้องระวังทะเลาะขัดแย้งขึ้นลงขึ้นศาลอย่างเบาโดนใบสั่งโดนค่าปรับหรือเจอเหตุตกอกตกใจ แต่ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามนะคะ เจรจาได้พูดคุยได้เคลียร์ได้จะมีคนช่วยเหลือถ้ารู้จักพูด ทะเลาะอะไรกับใคร ทะเลาะกับแฟน ทะเลาะกับเพื่อน ทะเลาะกับหัวหน้า มีโอกาสปรับความเข้าใจกันได้ เตรียมคำพูดให้ดีอย่าใช้อารมณ์ คนค้าคนขาย คนตกงาน เป็นจังหวะดีช่วงปลายสัปดาห์ จะได้ลูกค้าใหม่ จะได้งานใหม่ มีโอกาสดีในเรื่องของการเซ็นสารสัญญางาน หรือปัญหาที่เคลียร์ไม่ได้ในช่วงต้นสัปดาห์ หรือช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา อาจจะเคลียร์ได้คุยได้ เพราะรู้จักพูด เพราะรู้จักคุย เพราะรู้จักเอาความรู้ เอาหลักวิชาการ และอะไรไปเสริมในเรื่องของการคุยนะคะ อันนี้ไพ่ดีอย่างเครียดๆเลยใครที่ติดขัดมีปัญหาเรื่องเงิน จ่ายหนักจ่ายเยอะจ่ายหนักจ่ายเยอะช็อตช็อตช็อตมาตลอดจะหาทันไหม หาทัน เป็นคนช่วยใหม่ๆที่ไม่คิดว่าเขาจะช่วยแล้วเขาช่วยเราด้วย นะคะ หรืออย่างเบาๆ ผัดผ่อน ปัดรอให้ไปสัปดาห์หน้าพูดพูดคุยเคลียร์ได้อะนะคะ เออเนาะไพ่ดีจังเลย ไปสมัครงานอะไรไปสมัครเลยในนี้มันบอกเลยว่าจะได้งานที่ดีแบบไม่คิดอะ เออแล้วทำได้ดีแล้วเลิศด้วย ใครจะไปเรียนต่อไปพัฒนาตัวเองในเรื่องของการทำงานก็เป็นจังหวะและโอกาสที่ดีเนาะ สู้นะต้นสัปดาห์เจอมรสุมอย่างเบาจะหงุดหงิดเจอคนจ้องจับผิดเจอคนพูดไม่ดีเจอคนมาสร้างปัญหายังเคลียร์ได้อยู่จ้ะนะคะแต่ต้องใจเย็นๆด้วยเหมือนกันเนาะคนมีคู่นะคะมีดวงวางแผนในเรื่องของการใช้ชีวิตถ้าทะเลาะกันแล้วมาปรับความเข้าใจกันและมีโอกาสที่จะพูดคุยกันวางแผนในเรื่องของอนาคตว่าจะเอายังไงเป็นไปในทางที่ดีนะ เออ ก็ต้องพยายามกันทั้งคู่ด้วยเนาะ คนโสดจะพบรักจ้ะ จะเจอคนที่ถูกใจ อยากจะพูดคุย อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ อยากจะแต่งงานงานด้วยจังเลย หรือบางทีหันไปมองคนข้างๆเนี่ย ไอ้ที่คบคบอยู่เนี่ย ไม่คิดว่าจะได้คบกัน ไม่คิดว่าจะมาอยู่ทุกด้วยกันได้จนถึงทุกวันนี้นะคะ โอเค ไพ่ไม่ได้ขี้เหร่เนาะ ต้นสัปดาห์ระวังนิดนึงนะคะ สุขภาพสัปดาห์นี้ระวังความดัน ระวังโรคปุบปับอยู่ดีๆก็เป็น ระวังโรคต้องผ่าตัดเนาะ หรือโดนฉีดยา หรือโดนเย็บ เออ ต้องห้ามขับรถเร็วนะ อย่ายุ่งเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจผิดกฎหมาย อย่าใช้อารมณ์ อย่าใช้ความรุนแรง ถ้าเจอใครเข้ามาก็เลี่ยงๆเนาะนะคะ นะ บางทีเนี่ยลำไส้จะมีปัญหาด้วย บางคนจะเจ็บคอเป็นไอจ้ะ อย่างเบา เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะ อ่ะ สองห้าห้าหนึ่ง และ สองสี่เก้าหนึ่ง หนูในยุ้งนะคะ นะ อ่ะ อายุน้อยกับอายุเยอะเนาะ ประตูดวงสัปดาห์นี้เป็นไพ่บุคคล ไม่ถึงกับเปิดไม่ถึงกับปิดหรอก แต่คนจะทำให้หงุดหงิดหรือคุณนี่แหละหงุดหงิดคิดเยอะ ต้นสัปดาห์ หนึ่ง สอง สาม จะหงุดหงิดจะน้อยๆจะเครียดๆหรือมีคนเอาข่าวไม่ค่อยดีมาพูดทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด เอ่อ จะระแวงนิดนึง จะคิดเยอะนิดนึง ทำอะไรลับๆล่อๆ หรือมีความลับหรือเปล่า โดยเฉพาะเด็กๆนะคะ เนาะ อ่ะ มานะ สุขภาพคนแก่เนี่ยต้องระวังให้มากเนาะ ประตูเงินเปิดจ้ะ เงินยังได้จากงาน เงินยังได้จากครอบครัว ต้นสัปดาห์เหมือนจะได้ข่าวไม่ค่อยดี แต่กลางสัปดาห์ช่วงวันที่สี่วันที่ห้าเนี่ยโอเค ประตูงานเปิดเนาะ เอ่อ จะได้มีคนมาหา ถ้าเกิดตั้งใจขยัน หรือตั้งใจในเรื่องของการทำงานจะได้รับความชื่นชม หรือลูกเต้ามาหาทำให้ชื่นใจนะคะ ประตูรักก็เปิด เออ ใครที่กำลังจะเดินทางไปต่างประเทศทำออนไลน์ หรือกำลังจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เรียนสาขาวิชาใหม่ หรือจะทำอะไรอย่างเงี้ย โดดเด่นนะ เอ่อ คนอายุเยอะแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร ในนี้มันบอกว่าลูกเต้า support ช่วยเหลือ หรือถ้าลูกเต้าไม่ support ช่วยเหลือ ก็มีมิตรภาพดีๆที่คอยช่วยเหลือเยียวยาหัวใจนะคะ งานยังดีเงินยังดีอยู่สัปดาห์นี้อย่างหงุดหงิดเนาะ ข่าวไม่ดีทำให้หงุดหงิด บางทีก็เราคิดมากไปเองด้วย บางทีเราก็จ้องจับผิดด้วย ช่วงนี้คนที่อายุเยอะแล้วคุณจะรู้สึกกลับมาเป็นเด็กเปล่า ขี้งอนขี้น้อยใจเป็นเด็กๆหรือเปล่า ส่วนเด็กๆต้องตั้งใจ อย่ามีความลับกับคนในครอบครัวนะจ๊ะ มีปัญหาอะไรต้องแก้ไข อย่าใช้อารมณ์นะ เออ สู้ๆจ้ะ อันนี้ค้าขายโดดเด่นดีมากเป็นพิเศษนะ สุขภาพระวังพวกกระดูกเส้นเอ็น แล้วก็ระวังพวกความดันนิดนึง สัปดาห์นี้ คนที่ทำให้หงุดหงิดอาจจะเป็นเราเองก็ได้ เราพูดอะไรกับคนอื่น คนอื่นไม่โอเค ไม่เห็นด้วย หรือไม่เชื่อเรา ไม่ฟังเรา เราจะรู้สึกหงุดหงิดว่า เอ๊ะ ทำไมไม่เชื่อฉันเลย เพราะฉะนั้นระวังความดัน โดยเฉพาะใครที่อายุเยอะแล้วนะคะ อ่ะ มาดูที่เรื่องของสีเสริมดวงเนาะ สีเสริมดวงสัปดาห์นี้ สีฟ้าจ้ะ ฟ้าน้ำเงินเนาะ นะ แล้วก็การทำบุญเสริมดวงในช่วงสัปดาห์นี้ ทำบุญกับสภากาชาด ทำบุญผ้าห่อศพโลงศพทำบุญเสร็จแล้วแบ่งบุญให้เทวดาประจำตัวเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ของเรา หรือจะไปทำบุญให้บรรพบุรุษพ่อแม่ ปู่ย่าตายายก็ได้ด้วยเหมือนกัน เลขตามหน้าไพ่หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลขบ้านมาเด่น หนึ่งศูนย์เจ็ดจ้ะ เออ ลองดู หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด ลองดู ขอให้โชคดีนะคะ